ช่วงนี้ก็ประมาณบ่าย 3 โมงกว่านะครับ วันนี้ก็ถึงเวลา ล้างรถนะครับ3 คันรวดแล้วครับ3 คันรวดนะ <laughs> วันนี้ ไม่มีอะไรทำล้างรถนะครับวันนี้ ช่วงบ่าย ถ้ามีเวลาพอก็คงจะ4 คันนะวันนี้ จิบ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  สบายชิวๆ อยากบอกให้รู้ว่าใจฉันอยู่กับเธอ หมดเลยทั้งหัวใจแม้จะนานเพียงไหน ดีนะล้างรถในร่มสบายสบาย เด็กคาแคร์เก่านะครับเนี่ย เด็กคาแคร์เก่าครับ จัดไป ฉันเลยต้องเอ่ย คำนี้ ไม่งั้นมันจะช้าไป ฉันเลยต้องพูด มันออกไป ว่าความจริงข้างในหัวใจ รักเพียงแต่เธอ อ้าวเอาน้ำยาเวลาไว้ที่ไหน โอเคขออนุญาตล้างรถก่อนนะครับผม